เคยไหมครับว่าแต่ละปีเนี่ยเวลาเราใกล้ปีใหม่เนาะเราก็จะตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตของเราว่าเราจะออกกำลังกายนะครับปีนี้เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราจะลดน้ำหนักเราจะเพิ่มน้ำหนักเราจะเป็นคนที่หุ่นดีขึ้นมีรูปร่างที่ดีขึ้นแต่สุดท้ายแล้วนะครับเราก็ผัดวันประกันพรุ่งครับใช้คำว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วก็พรุ่งนี้จนจบไปอีกปีนึงเราก็ตั้ง New Year Resolution ใหม่แล้วสุดท้ายคุณก็ล้มเหลวอีกเพราะคุณขี้เกียจ ผมเป็นเด็กคนนึงที่เป็นอย่างนั้นนะครับตอนเป็นเด็กก็คือผมเป็นคนที่ อยากจะออกกำลังกายมากๆนะครับผมก็ออกกำลังกายแต่ว่ามันออกได้ไม่สม่ำเสมอเพราะผมขี้เกียจนะครับตารางเวลาของผมก็คือผมจะตื่นเช้ามาประมาณโมงนึงนะครับแล้วก็อาบน้ำกินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียน แล้วก็หลังจากที่กลับจากโรงเรียนแล้วเนี่ยผมก็จะถึงบ้านเนาะพอถึงบ้านเสร็จหลังจากนั้นที่ผมทำคือผมอาบน้ำแล้วผมก็เปิดวิดีโอเกมแล้วผมก็นั่งเล่นเกมจนถึงประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วผมก็เข้านอนแล้วผมก็ตื่นโมงนึงชีวิตก็จะวนลูปอยู่ประมาณนี้แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกตัวเองว่าสิ่งที่ผมทำดีที่สุดตอนนั้นก็คือการนอน ผมนอนดีมากๆนะครับเพราะว่า 3 ทุ่มแล้วตื่นโมงนึงนี่ถือว่าเป็นการนอนที่ดีมากๆและที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันคือตารางเวลาที่พ่อกำหนดไว้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยทำได้เลยก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับผมจะ เห็นพวกคลิป body transformation ที่แบบว่าออกกำลังกายแป๊บเดียวนะครับแล้วก็กล้ามท้องชัดได้กล้ามมาภายในแบบไม่กี่เดือนผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันทำได้ยังไงวะ เพราะตอนนั้นผมไม่มีความรู้ไงผมเป็นเด็กกระโปรงคนนึงที่อยากจะรูปร่างใหญ่ขึ้น นะผมก็ไม่ได้หาความรู้อะไรนะการกินผมก็กินเท่าเดิมผมกิน3มื้อแล้วอย่างที่บอกเลยว่าตอนเช้าเนี่ยผมกินน้อยมากเพราะผมกินไม่ลงส่วนใหญ่มื้อที่ผมจะไปอัดหนักๆก็คือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น แต่สุดท้ายมันก็ไม่พออยู่ดีน้ำหนักผมก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแล้วผมก็ออกกำลังกายผิดๆโดยการที่ผมออกกำลังกาย ตามแบบ YouTube ที่เป็นแบบว่า six pack in แบบ20นาทีอะไรประมาณเนี้ยเราก็เล่นแบบนั้นเราก็รู้สึกว่าเราเจ็บท้องเรารู้สึกว่าเดี๋ยวกล้ามแม่งก็คงออก ซึ่ง ผมก็ได้กล้าม six pack จริงๆนะแต่ว่า คือมันไม่สามารถทำให้ร่างกายผมมันดูดีขึ้นได้เพราะว่าหนึ่งคือผมออกกำลังกายผิดๆแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับอย่างน้อยผมได้ออกแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบหลายๆคนติดเลยก็คือทำยังไงวะให้ออกกำลังกายได้ทุกวันนะครับซึ่ง สิ่งที่ผมทำได้เนี่ยมันเริ่มจากการที่ผมโตขึ้นมาแล้วโดนล้อว่าผอมเนาะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากออกกำลังกายแล้วเรารู้สึกว่าโอเคพอแล้วไอ้เหี้ยเราจะตั้งใจออก แล้วตั้งแต่ที่แบบว่าผมตั้ง mindset กับตัวเองครับ ว่าผมจะทำสิ่งนี้ให้ได้เนี่ยตั้งแต่วันนั้นที่ผมตั้ง mindset นี้ผมไม่สามารถที่จะหยุดการออกกำลังกายได้เลยนะครับทุกวันนี้ผมออกกำลังกายทุกวันโดยที่ไม่มีคำว่าผัดวันประกันพรุ่ง ถามว่าทำยังไงนะครับวันแรกที่ผมตั้งเลยนะครับว่าผมจะออกกำลังกายผมตั้งเป้าหมายเลยว่า ผมจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนนับล้าน ผมจะออกมาช่วยคนผอมทั้งประเทศทั้งโลก นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งไว้นะครับ แล้วมันก็ทำให้ผมมี motivation อะไรบางอย่างที่แบบว่าเราจะทำมันในทุกๆวัน ทุกวันนี้ผมก็คิดถึงทุกคน ผมคิดถึงทุกคนว่าทุกคนกำลังมองผมกำลังเชียร์ผมกำลังให้กำลังใจผม และสิ่งที่เติมเต็มแรงบันดาลใจนั้นคือความโกรธความเกลียด ก็คือมีคนหลายคนที่ดูถูกผมว่าผมผอม แล้วก็ดูถูกผมว่าผมไม่สามารถที่จะทำได้ ผมใช้แรงผลักดันพวกนั้นบวกกับแรงกำลังใจของทุกคน เป็นสิ่งที่ทำให้ผมตื่นขึ้นมาแล้วออกกำลังกายได้ทุกวัน นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมออกกำลังกายได้ทุกวัน สิ่งแรกที่คุณควรจะทำคือตั้ง mindset นั่นคือสิ่งที่ง่ายที่สุดนะ ถ้าแค่ mindset หรือว่าแค่หัวสมองคุณยังไม่สามารถทำได้ คุณไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้ มันเหมือนกับการที่คุณจะไปทำธุรกิจใหญ่ๆอะไรบางอย่างเนาะ แค่คุณบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้ นั่นคือ mindset ของคุณที่คุณบอกตัวเองว่าคุณไม่สามารถทำได้ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จด้านธุรกิจ ผมบอกเลยว่าร้อยทั้งร้อยมันจะล้มเหลว เพราะคุณบอกกับตัวเองแล้วไงว่ามันเป็นไปไม่ได้ คนที่ทำธุรกิจหรืออะไรก็ตาม เขาจะบอกกับตัวเองเสมอว่ามันเป็นไปได้ แต่มันไม่ใช่ว่าจะสำเร็จ 100% ซึ่งมันไม่เป็นไร อย่างน้อย กูคิดว่ากูทำได้ไว้ก่อน ทำไปก่อน อย่าไปคิดว่าทำไม่ได้ หน้าที่ของการว่าทำไม่ได้ นั่นคือหน้าที่คนอื่น หน้าที่ของเราคือทำให้เต็มที่ ถ้ามันล้มเหลว อย่างน้อยเราได้ทำ นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งไว้ ไม่ว่าวันนั้นนะครับ ผมจะอาจจะร่างกายไม่ได้ใหญ่ขึ้น สมมติว่าพันธุกรรมผมแม่งตันจริงๆอ่ะ แต่สุดท้ายผมได้ทำมัน แล้วผมคิดเสมอว่าผมจะต้องตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น นั่นคือ mindset ทุกๆวันนี้ของผม คือผมอยากตัวใหญ่ขึ้น ผมอยากที่จะมีร่างกายที่ฟิตขึ้น แล้วผมก็อยากช่วยทุกๆคน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการให้คุณทำตอนนี้คือเป็น mindset เมื่อถึงจุดนึงแล้วคุณจะถามกับตัวเองว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ย แล้วกูจะออกกำลังกายแบบไหนวะ กูไม่รู้ว่ากูต้องทำยังไง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณทำเลย คลิกเข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าตารางออกกำลังกาย แค่นั้นแหละ เห็นตารางแบบไหน ทำตามแม่งครับ สิ่งแรกที่ผมอยากให้คุณโฟกัส ไม่ใช่การเพิ่มกล้ามเนื้อ หรือว่าการที่ได้การออกกำลังกายแบบมีประสิทธิภาพ ผมต้องการให้คุณออกให้ได้ทุกวันนะครับ สิ่งแรกที่ผมเริ่มตอนที่ผมออกกำลังกายเนี่ย ผมแค่บอกกับตัวเองว่าผมจะวิดพื้น 100 ครั้ง 30 วัน เพราะตอนนั้นผมตั้งใจว่า เฮ้ย ผมอยากลองไอ้ challenge แบบนี้ดูนะ challenge แบบไอ้คนที่แบบฝรั่งทำแบบวิดพื้น 30 วัน แล้วกล้ามแม่งใหญ่ คือผมทำมาหมดแล้ว ผมบอกเลยว่ามันไม่ใหญ่หรอกนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้แยกออกมานะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะ คุณกำลังโกหกคนทั้งโลกอยู่ แล้วคุณกำลังเชื่อสิ่งโง่ๆพวกนี้ ผมบอกเลยมันไม่ใช่เรื่องจริง ผมทำมาหมดแล้ว 1 ข้อ 30 วัน วิดพื้น 30 วัน ซิทอัพ 30 วัน dip 30 วัน ผมทำหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแยกไปอีกคลิปนึง แต่นั่นคือสิ่งที่ผมเริ่มในการออกกำลังกาย และการที่ผมบอกกับตัวเองว่าผมแค่วิดพื้น 100 ครั้ง มันง่ายกว่าการที่ผมบอกว่าผมจะออกกำลังกายท่านี้ท่านี้ท่านี้ผมต้องกินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ผมต้องทำนู่นทำนี้ทำนั่น มันเยอะไปหมดผมแค่บอกกับตัวเองว่าผมจะทำแค่นี้ สำหรับคุณผมไม่รู้คุณอาจจะอยากได้การออกกำลังกายที่มันมีประสิทธิภาพที่มากกว่าผมนิดนึงนะไหนๆคุณก็บอกว่าไหนๆก็ออกแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่จงบอกตัวเองว่าจงสร้างตารางที่คุณติดตามได้ง่ายที่สุดแล้วก็ทำตามได้ง่ายที่สุด หลายคนบอกว่าให้มีวันพักบ้าง แน่นอนว่าการที่เราเริ่มออกกำลังกายมันสำคัญจริงๆนะครับสำหรับมือใหม่แต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าคุณอยู่ในจุดที่มันฟิตจริงๆแล้วอะ เราไม่จำเป็นต้องมีวันพักไม่ได้หมายความว่าเราจะยกเวททุกวันนะ ในวันพักเราสามารถมา cardio แล้วเราก็เล่นอย่างอื่นได้นะครับการออกกำลังกายมันไม่จำเป็นต้องเป็น weight อย่างเดียวใช่ไหมล่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราสามารถทำได้ แต่อย่างนั้นแหละครับกว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้เราก็ต้องตั้งเป้าหมายเล็กๆออกกำลังกายให้มันง่ายๆที่สุดแล้วค่อยไล่ระดับ และพอเราทำเป้าหมายเล็กๆนะครับจนมันไล่มาเป้าหมายใหญ่ได้แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าคุณมีความสม่ำเสมอ นะครับคุณมีความสม่ำเสมอแล้วนั่นคือสิ่งที่ดีแต่ในระหว่างความสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะมีบางครั้งที่เราท้อที่เรารู้สึกว่าการออกกำลังกายครั้งนี้มันไม่ดีนะมันจะแบบเบิร์นเอาท์อะว่ารู้สึกว่าเราออกมานานแล้วเนาะ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณเลยว่าช่างแม่งครับ ช่างแม่งไอ้เหี้ยรู้สึก burnout แล้วไง burnout ได้ก็ออกต่อ อย่าให้ความรู้สึกมากำหนดคุณว่าไอ้เหี้ยกูออกกำลังกายมานานแล้วไอ้ควายเอ้ยให้กูพักเถอะ คุณเชื่อไหมถ้าคุณปล่อยร่างกายคุณแม่งไม่กี่เดือนคุณจะกลับไปเหมือนเดิม สิ่งที่คุณพยายามมามันจะสูญหายแต่ผมบอกเลยนะเว้ยไอ้คนที่พยายามสร้างอะไรบางอย่างมานานๆเนี่ยโอกาสที่แม่งจะกลับไปคืนแม่งยากมาก เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะรู้สึก burnout รู้สึกว่าแบบ ไม่อยากออกกำลังกายแล้วเพราะรู้สึกว่ามันทำไม่ได้มากกว่านี้แล้วแปลว่าคุณไม่ challenge ตัวเองครับ การออกกำลังกายมันมีหลากหลายมากๆทุกวันนี้ผม challenge ตัวเองรูปแบบแบบมันเยอะไปหมดอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ weight training มันสามารถที่จะทำ body weight ที่มันมี calisthenics ที่เล่นท่าได้นู่นนี่นั่น ซึ่งมันสนุกนะเว้ยถ้ามึงทำตารางออกกำลังกายมันสนุกแต่สิ่งแรกที่ผมต้องการให้คุณทำ คือมีความสม่ำเสมอให้ได้ก่อนที่เหลือมันคือระดับ advance แล้วคุณสามารถที่จะ adapt ได้ปรับตัวแล้วก็ปรับตารางได้มันเป็นเรื่องของคุณ นะครับปรับการกินของคุณคุณต้องการหุ่นแบบนี้ มันเหมือนเกมอ่ะคุณสามารถปรับเปลี่ยน character ตัวละครคุณได้ แต่ว่าคุณต้องเล่นเกมทุกวันก่อนเพราะว่าการที่คุณเล่นทุกวัน มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นใช่ไหมล่ะเหมือนกัน นี่เหมือนในเกมเลย คุณจะเก่งขึ้นได้คุณก็ต้องออกกำลังกายทุกวัน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมออกกำลังกายได้ทุกวันและผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้แล้วก็ช่วยคุณเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองได้นะครับและผมยินดีที่ผมได้ทำแบบนั้นแล้วก็ยินดีที่ผมได้มีโอกาสแบบนั้น คุณควรจะทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่อยากจะทำไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ